วอลาเกสวัสดีค่ะ วันนี้มาทำถนนกันก่อนอื่นก็มาตัดไวเมดก่อน เราจะทำถนนแค่เส้นเล็กๆเท่านั้นก็จะตัดไวเมดตามขนาดที่ต้องการ แต่ขอบอกก่อนเลยนะคะว่าเราไม่มีประสบการณ์ในการทำถนนแล้วก็เราก็ทำกันเองแต่ผู้หญิงซะส่วนใหญ่ ถนนตรงนี้คุณลุงปรับให้เรียบแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เป็นหลุมเป็นบ่อน้องแดงล้มไปแล้วหลายครั้ง เพราะว่าหน้าฝนถนนเละแล้วก็ลื่นมากๆ น้องแดงได้งบประมาณในการทำถนนครั้งนี้ ห้าพันห้าร้อย บาทจาก เอฟ ซี เราแบ่งทำถนนเป็นสองจุดนะคะ นี่ก็เป็นจุดแรก ก็ได้ความยาวประมาณนี้เราจะเลือกทำเฉพาะจุดที่ลำบากก่อน จุดที่สองตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ลำบากเหมือนกัน ชาวบ้านขับมอเตอร์ไซค์ล้มไปข้างทางไปแล้วหลายคัน เสียหายทั้งรถมอเตอร์ไซค์บางคนก็หน้าตาถลอกหมดเลย ถนนเส้นนี้ก็ปรับใหม่เหมือนกันทำให้กว้างขึ้นกว่าเดิม อยู่ติดกับบ้านชาวบ้านแล้วก็เป็นส่วนของน้องแดงเอง การทำงานของเราก็ดำเนินไปเรื่อยๆจนถึงใกล้เวลากินข้าว วันนี้แม่ทำอาหารเที่ยงคนเดียวค่ะ น้องแดงก็เลยไม่ได้เก็บบรรยากาศมาให้ดู แม่ทำเมนูตาจืดทีหรือว่าแกงเย็นของชาวกะเหรี่ยง และก็มีต้มซุปกระดูกหมูอีกหม้อนึง วันนี้ได้กินข้าวไร่หอมๆด้วยเพราะว่าวันนี้มาทำอาหารที่กระท่อมของคุณป้า คุณป้าทำข้าวไร่ค่ะ ก็เลยได้กินข้าวของคุณป้า อาหารวันนี้อร่อยมากๆกินข้าวเสร็จนะคะ คุณป้าเขาก็ให้ไก่มาด้วยตัวนึง เป็นไก่ที่เขาเลี้ยงเองแล้วก็ย่างไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้ข้าวไร่เอากลับไปกินที่บ้านด้วย กินข้าวเสร็จก็ช่วยกันลงงานจนเสร็จ น้องแดงจะพาดูค่ะว่าถนนเส้นนี้ยาวประมาณไหน น้องแดงจะพักไว้สักสามวันนะคะ ค่อยใช้งาน สิ่งที่เราทำวันนี้อาจจะไม่ดีที่สุด แต่ทำไปเถอะค่ะ เพราะว่าเรารู้ข้อจำกัดเรามีอะไรบ้าง เราไม่มีทีมช่างไม่มีประสบการณ์ มีแค่ใจที่พร้อมลุย เพราะว่าเราก็อยากมีถนนดีๆใช้กับเขาบ้าง จะใช้งานได้ดีแค่ไหนหรือว่านานแค่ไหนนั้นก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของวันข้างหน้า ถ้าพังก็แค่ซ่อมไม่ต้องคิดอะไรมาก แต่ที่แน่ๆตอนนี้เราลงมือทำเราก็มีถนนใหม่แล้ว ส่วนวัสดุอุปกรณ์นั้นน้องแดงก็ซื้อทรายหนึ่งคิว หินหนึ่งคิว ไวเมดหนึ่งม้วน ปูนปอร์ตแลนด์สิบถุง เหล็กยึดอีกสามร้อยชิ้น งบประมาณ ห้าพันห้าร้อย บาท น้องแดงได้ถนนใหม่สองเส้น แค่นี้ก็พอใจมากๆแล้ว ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ทำบุญถนนให้กับชาวบ้าน ชาวบ้านดีใจมากๆค่ะ ขอให้ชีวิตคุณเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะคะ สวัสดีค่ะ